ลำดับ 26 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลจังหวัดพะเยา คดีหมายเลขแดงที่ผบ 1428/2560 บริษัทบริหารสินทรัพย์สาทรจำกัดผู้สวมสิทธิ์แทนโจทก์หรือผู้แทนบริขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายกรกิจอุทิศจำเลยหรือผู้แทนบริขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 26 ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 27 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแขวงระยอง คดีหมายเลขแดงที่ผบ E 2292/2563 ธนาคาร UOB จำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนบริขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายกรพงษ์สวัสดิดล จำเลยหรือผู้แทนบริขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ผู้รับจำนองหรือผู้แทนบริขายบัตรสีส้มหมายเลข131ค่ะ
ลำดับที่ 27 ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 28 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลจังหวัดพัทลุง คดีหมายเลขแดงที่ผบ 202605/2562 บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนบริขายบัตรสีส้มหมายเลข131ค่ะ นางสาวสรัญพันธ์นินประดับในฐานะทายาทโดยธรรมของนายสุภการนินประดับจำเลยหรือผู้แทนบริขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 28 ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 29 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแขวงพระนครเหนือ คดีหมายเลขแดงที่ผบ E 7555/2565 ธนาคาร UOB จำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนบริขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายธีรทัศน์ ขออภัยค่ะ นายธีรรัตน์ดวงกมล จำเลยหรือผู้แทนบริขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ผู้รับจำนองหรือผู้แทนบริขายบัตรสีส้มหมายเลข143ค่ะ
ลำดับที่ 29 ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 30 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่าห้องละ 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่งกรุงเทพใต้คดีหมายเลขแดงที่ผบ 487/2561 บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนบริขายบัตรสีเหลืองหมายเลข 0015 ค่ะ นายชัยกิจสงทวีผล จำเลยหรือผู้แทนบริขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 30-1 ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ ลำดับที่ 30-2 ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ ลำดับที่30-3ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 33 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขแดงที่ผบอี 3400/2565 บริษัท MBK การันตีจำกัด โจทก์หรือผู้แทนผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายยันปิงวู จำเลยหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่33ท่านได้รับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 35 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขแดงที่ผบอี ผบ 4833/2562 ธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายไกรวิทย์วงศ์ฟัก จำเลยหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารทิสโก้จำกัดมหาชน ผู้รับจำนองหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่35ท่านได้รับราคาเชิญยกบัตรครับ0863รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ 52934 ตำบลหัวหมาก อำเภอบางกะปิ เนื้อที่ตามโฉนด 22.4 ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งที่จะขายด้วยคือทาวน์เฮาส์4ชั้นเลขทะเบียนที่ 19/4 เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายตามสำเนาโฉนดโดยปลอดการจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อออกแผนเองค่ะ
บัตรหมายเลข0863ยืนยันการรับราคาเชิญยกบัตรอีกครั้งครับ ยืนยันการรับราคานะครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ บัตรหยวกท่านแล้วเอาลงได้เลยนะครับ 2,270,000 บาท1 0850ให้ราคาเพิ่มครับ0826ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ0863ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มอีกไหมครับ0850ให้ราคาเพิ่มครับ0863ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ2,520,000 บาท1 2,520,000 บาท1 2,520,000 บาท1 0850ให้ราคาเพิ่มครับ0863ให้ราคาเพิ่มครับ2,620,000 บาท1 2,600,000 0850ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมครับ0863ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ2,720,000 บาท1 0850ให้ราคาเพิ่มครับ ขณะนี้ราคาผู้ส่วนหมายเลข0850นะครับในราคา2 0863ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่ม0840ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มอีกไหมครับ0863ให้ราคาเพิ่มครับ2,920,000 บาท1 2,920,000 บาท1 2,920,000 บาท1 2 0826ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ0863ให้ราคาเพิ่มครับ0852ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ3,070,000 บาท1 3,070,000 บาท0863ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ3,120,000 บาท1 3,120,000 บาท1 3,120,000 บาท1 0826ให้ราคาเพิ่มครับ3,170,000 บาท1 3 0863ให้ราคาเพิ่มครับ3,220,000 บาท1 3,220,000 บาท1 3,220,000 บาท1 0826ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ3 0863ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ3,320,000 บาท1 3,320,000 บาท1 3,320,000 บาท1 3,320,000 บาท2 3,320,000 บาท2 3,320,000 บาท2ขณะนี้ราคาที่หมายเลข0863ราคา3,320,000 บาทมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ3,320,000 บาท3เจ้าพนักงานบังคับคดีเข้าไม้ขายหมายเลข0863ราคา3,320,000 บาทในวันนี้เชิญท่านสัญญาครับ
ลำดับ 36 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายแดงที่ผบ 1869/2565 บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนแรงขายบัตรสีส้มหมายเลข 131 ค่ะ นายธรันวิทย์ บูรณบุรุษสวัสดิ์ จำเลยหรือผู้แทนแรงขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่36ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 39 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่งมีนบุรี คดีหมายแดงที่มม้า 197/2565 บริษัทโตโยต้าลิสซิ่งประเทศไทยจำกัด โจทก์หรือผู้แทนแรงขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายศักรวิทยาปัญญา จำเลยที่ 2 หรือผู้แทนแรงขายไหมคะ มานะคะถือบัตรสีส้มหมายเลข 152 ค่ะ บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด ผู้รับจำนองหรือผู้แทนแรงขายบัตรสีส้มหมายเลข 1045 ค่ะ
ลำดับที่39ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ0851รับราคาครับ
ทรัพย์ที่ทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ 9380 ตำบลพลับพลา อำเภอวังทองหลาง เนื้อที่ตามโฉนด 27.2 ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งที่จะขายด้วยคือทาวน์เฮาส์ 3 ชั้น และโรงจอดรถเลขทะเบียนที่ 185/147 เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
บัตรหมายเลข0851ยืนยันการราคาเชิญยกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการรับราคานะครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ0838ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มอีกไหมครับ2ล้าน0851ให้ราคาเพิ่มครับ0838ให้ราคาเพิ่มครับ0824ให้ราคาเพิ่มครับ0838ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มอีกไหมครับ0824ให้ราคาเพิ่มครับ0838ให้ราคาเพิ่มครับ0824ให้ราคาเพิ่มครับ0838ให้ราคาเพิ่มครับ0824ให้ราคาเพิ่มครับ0838ให้ราคาเพิ่มครับ 0824ให้ราคาเพิ่มครับ0838ให้ราคาเพิ่มครับ มี0824ให้ราคาเพิ่มครับ0838ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับราคาอยู่กับท่านแล้วบัตรลงได้เลยนะครับ0824เสนอราคาครับ บัตรหมายเลข0824เสนอราคาที่ 3,500,000 บาทนะครับยืนยันการเสนอราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการเสนอราคานะครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 3,500,000 บาท1 0838ให้ราคาเพิ่มครับ0824ให้ราคาเพิ่มครับ 3,600,000 บาท1 3,600,000 บาท1 3,600,000 บาท1 3 ล้าน0838ให้ราคาเพิ่มครับ0824ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านไหนราคาเพิ่มไหมครับ 3,700,000 บาท1 3,700,000 บาท1 0838ให้ราคาเพิ่มครับ0824ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 3,800,000 บาท1 3,800,000 บาท1 0838ให้ราคาเพิ่มครับ0824ให้ราคาเพิ่มครับ 3,900,000 บาท1 3 ล้าน0838ให้ราคาเพิ่มครับ0824ให้ราคาเพิ่มครับ4 ล้านบาท1 4 ล้านบาท1 4 ล้านบาท1 4 ล้านบาท2 4 ล้านบาท2 4 ล้านบาท2ขณะนี้ราคาผู้ถือบัตรหมายเลข0824ในราคา4 ล้านบาทนะครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ4 ล้านบาท3เจ้าพนักงานบังคับคดีข้อหมายขาดหมายเลข0824นะครับ4 ล้านบาทในวันนี้เชิญท่านยาครับ
ลำดับ 41 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแขวงพระนครเหนือคดีหมายเลขแดงที่ผบอี 4125/2564 บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวปุณณิกาแก้ววิไลศิลป์จำเลยหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนขายถือบัตรสีส้มหมายเลข164ค่ะ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ วิธีการยกป้ายเข้าสู่ราคานะครับขอให้ผู้ยกป้ายนะครับรอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีอ่านเลขป้ายของท่านก่อนนะครับค่อยเอาลงนะครับขอบคุณครับ ลำดับที่41ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 42 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลจังหวัดภูเก็ต คดีหมายเลขแดงที่ผบอี 851/2564 ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวปานิสลายอดมณีจำเลยที่2หรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนขายถือบัตรสีส้มหมายเลข142ค่ะ
ลำดับที่42ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ0835รับราคาครับ
สอบที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่5827 5867 ตำบลห้วยขวาง อำเภอห้วยขวาง เนื้อที่ตามโฉนด 18.5 ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งที่จะขายด้วยคือบ้านพักอาศัยตึก 3 ชั้นและโรงจอดรถเลขทะเบียนที่ 922/2 เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายตามสำเนาโดยปลอดการจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจประกอบการเองค่ะ
บัตรหมายเลข 0835 ยืนยันการรับราคาเชิญบัตรอีกครั้งครับยืนยันการราคานะครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ0831ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ0831ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ0831ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ2,200,000 0831ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ2,300,000 0831ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ2,430,000 บาท1 2,430,000 บาท1 2,430,000 บาท1 2,430,000 บาท2 2,430,000 บาท2 0848ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคา0848ให้ราคาเพิ่มครับ0842ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ2,680,000 บาท1 0848ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ2,780,000 บาท0848ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ2,880,000 บาท1 2,800,000 0842ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ0848ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ3,080,000 บาท1 3,080,000 บาท1 3,080,000 บาท1 3,080,000 บาท2 3,080,000 บาท2 3,080,000 บาท2ขณะนี้ราคาอยู่ที่หมายเลข0835ในราคา3,080,000 บาท0848ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ3,180,000 บาท1 3,180,000 บาท1 3,180,000 บาท1 3,180,000 บาท2 3,180,000 บาท2 3,180,000 บาท2ขณะนี้ราคาที่หมายเลข0835ในราคา3,100,000 0848ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ3,280,000 บาท1 3,280,000 บาท1 3,280,000 บาท1 3,280,000 บาท2 3,280,000 บาท2 3,280,000 บาท2ขณะนี้ราคาอยู่ผู้ถือบัตรหมายเลข0835ในราคา3,280,000 บาทมีท่านใดราคา0848ให้ราคาเพิ่มครับ0835ให้ราคาเพิ่มครับ3,380,000 บาท1 3,380,000 บาท1 3,380,000 บาท1 3,380,000 บาท2 3,380,000 บาท2 3,380,000 บาท2ขณะนี้ราคาอยู่ผู้ถือบัตรหมายเลข0835ในราคา3,380,000 บาทมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ3,380,000 บาท3เจ้าพนักงานบังคับคดีเข้ามาขายหมายเลข0835ในราคา3,380,000 บาทในวันนี้เชิญท่านยาครับ
ลำดับ 43 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขที่ผบอี 191/2565 ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนขายไหมคะ มานะคะถือบัตรสีเหลืองหมายเลข 0008 ค่ะ นางน้ำผึ้งอินออสจำเลยที่ 1 หรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่ 43 ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ 0849 รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ 6551 ตำบลคลองกุ่ม อำเภอบึงกุ่ม เนื้อที่ตามโฉนด 21 ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งที่จะขายด้วยคือทาวน์เฮาส์ 2 ชั้น โรงหลังคา และระเบียงบ้าน เลขทะเบียนที่ 110/225 เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
บัตรหมายเลข 0849 ยืนยันการรับราคาเชิญยกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการรับราคานะครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ0008ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใด0851ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่าน0008ให้ราคาเพิ่มครับ0008เสนอราคาครับ บัตรหมายเลข0008เสนอราคาที่ 1,450,000 บาทนะครับยืนยันการเสนอราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการเสนอราคานะครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 1,450,000 บาท0849ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 1,500,000 บาท 1 1,500,000 บาท 1 1,500,000 บาท 1 1,500,000 บาท 2 1,500,000 บาท 2 0853ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 1,550,000 บาท 1 1,550,000 บาท 1 1,500,000 3ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 1,650,000 บาท 1 1,650,000 บาท 1 0849ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ710853ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 1,750,000 บาท 1 1,750,000 บาท 1 1,750,000 บาท 1 1 0849ให้ราคาเพิ่มครับ 1,800,000 บาท 1 1,800,000 บาท 1 1,800,000 บาท 1 1,800,000 บาท 2 1,800,000 บาท 2 1,800,000 บาท 2ขณะนี้ราคาอยู่ผู้ถือบัตรหมายเลข0849ในราคา 1,800,000 บาทมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 1,800,000 บาท 3เจ้าพนักงานบังคับคดีข้อไม้ขายบัตรหมายเลข0849ในราคา 1,800,000 บาทในวันนี้เชิญท่านสัญญาครับ
ลำดับ 46 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขที่ผบอี 3326/2565 บริษัทฮอนด้าลิสซิ่งประเทศไทยจำกัด โจทก์หรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวสรัญญาหรืออรัญญารัตนปทุม จำเลยหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารออมสินผู้รับจำนองหรือผู้แทนขายบัตรสีส้มหมายเลข116ค่ะ
ลำดับที่ 46 ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ 0844 รับราคาครับ
ทรัพย์ที่ทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ 35206 ตำบลคลองถนน อำเภอสายไหม เนื้อที่ตามโฉนด 18 ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งที่ติดขายด้วยคือทาวน์เฮาส์2ชั้นเลขทะเบียนที่ 111/229 เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
บัตรหมายเลข 0844 ยืนยันการราคาเชิญยกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการราคานะครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 1,660,000 บาท 1 1,660,000 บาท 1 0858 ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ0864ให้ราคาเพิ่มครับ0844ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ0864ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ0844ให้ราคาเพิ่มครับ0864ให้ราคาเพิ่มครับ 1,960,000 บาท 1 1,900,000 0858ให้ราคาเพิ่มครับ0864ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 2,060,000 บาท 1 2,060,000 บาท 1 2,060,000 บาท 1 2,060,000 บาท 2 2,060,000 บาท 2 2,060,000 บาท 2ขณะนี้ใครผู้ถือบัตรหมายเลข0864ในราคา 2,060,000 บาทมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 2,060,000 บาท0858ให้ราคาเพิ่มครับ มี0864ให้ราคาเพิ่มครับ 2,160,000 บาท 1 2,160,000 บาท 1 2,160,000 บาท 1 2,160,000 บาท 2 2,160,000 บาท 2 2,160,000 บาท 2ขณะนี้ราคาผู้ถือบัตรหมายเลข0864ในราคา 2,160,000 บาทมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 2,160,000 บาท 3เจ้าพนักงานบังคับคดีข้อไม่ขายหมายเลข0864นะครับ 2,160,000 บาทในวันนี้เชิญท่านสัญญาครับ
ลำดับ 49 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแขวงพระนครเหนือ คดีหมายเลขที่ผบอี 3539/2563 บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวดานิตาหรือธิดา ดังวิริยกุล จำเลยหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ผู้รับจำนองหรือผู้แทนขายบัตรสีส้มหมายเลข1610ค่ะ
ลำดับที่ 49 ท่านใดราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 52 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขแดงที่ผบอี 2965/2565 ธนาคารออมสิน โจทก์หรือผู้แทนแรงขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายอภิสิทธิ์เจิมศักดิ์ จำเลยหรือผู้แทนแรงขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่52ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 53 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขแดงที่ผบ 190/2566 ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนแรงขายไหมคะ ไม่ แรงขายบัตรสีเหลืองหมายเลข 0009 ค่ะ นายนุกูลใจมูลวงศ์ จำเลยหรือผู้แทนแรงขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่53ท่านใดรับราคาเชิญยกบัตรครับ0822รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ 10826 ตำบลสีกัน อำเภอดอนเมือง เนื้อที่ตามโฉนด 17.6 ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งที่จะขายด้วยคือทาวน์เฮาส์ 3 ชั้นเลขทะเบียนที่ 46/490 เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
บัตรหมายเลข0822ยืนยันการราคาเชิญยกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการราคานะครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ009ไว้ราคาเพิ่มครับ1,260,000 บาท1 1,260,000 บาท1 1 0834ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ1,310,000 บาท1 1,310,000 บาท1009ไว้ราคาเพิ่มครับ0834ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ009ไว้ราคาเพิ่มครับ1,460,000 บาท1 1,460,000 บาท1 1,460,000 บาท1 1,400,000 0834ให้ราคาเพิ่มครับ บัตรหมายเลข009เสนอราคานะครับ บัตรหมายเลข009เสนอราคาที่1,600,000 บาทนะครับ ยืนยันการเสนอราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการเสนอราคานะครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ0841ให้ราคาเพิ่มครับ1,650,000 บาท1 1,650,000 บาท1 1,650,000 บาท1 1,650,000 บาท2 1,650,000 บาท2 1,000 0857ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ1,700,000 บาท1 1,700,000 บาท1 1,700,000 บาท1 1,700,000 บาท2 1,700,000 บาท2 1,700,000 บาท2ขณะนี้ราคาอยู่ผู้บัตรหมายเลข0822ให้ราคาเพิ่มครับ1,750,000 บาท1 1,750,000 บาท1 1,750,000 บาท1 1,750,000 บาท2 1,750,000 บาท2 1,750,000 บาท2ขณะนี้ใครผู้ถือกับผู้ถือบัตรหมายเลข0822นะครับ1,750,000 บาทมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ1,750,000 บาท0857ให้ราคาเพิ่มครับ 1,800,000 บาท1 1,800,000 บาท1 1,800,000 บาท1 1,800,000 บาท2 1,800,000 บาท2 1,800,000 บาท2ขณะนี้ราคาอยู่ที่หมายเลข0857ราคา1,800,000 0822ให้ราคาเพิ่มครับ1,850,000 บาท1 1,850,000 บาท1 1,850,000 บาท1 1,850,000 บาท2 1,850,000 บาท2 1,850,000 บาท2ขณะนี้ราคาอยู่ที่หมายเลข0822ราคา1,850,000 บาทมีท่านราคาเพิ่มไหมครับ1,850,000 บาท3เจ้าพนักงานบังคับคดีข้อไม้ขายหมายเลข0822ราคา1,850,000 บาทในวันนี้เชิญท่านยาครับ
ลำดับ 58 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแขวงพระนครเหนือ คดีหมายเลขที่ผบ 7699/2563 บริษัทซิตี้คอร์ปลิสซิ่งประเทศไทยจำกัด โจทก์หรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายอมรกุ่นทอง จำเลยหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคาร UOB จำกัดมหาชน ผู้รับจำนองหรือผู้แทนขายบัตรสีส้มหมายเลข131ค่ะ
ลำดับที่58ท่านได้รับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 61 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขที่ผบ 759/2564 ธนาคารอาคารสงเคราะห์โจทก์หรือผู้แทนขายถือบัตรสีส้มหมายเลข159ค่ะ นายอภิสิทธิ์เจิมศักดิ์ จำเลยหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่61ท่านได้รับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 63 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่งมีนบุรี คดีหมายแดงที่ผบ 2626/2563 บริษัทบริหารสินทรัพย์เจ จำกัด โจทก์หรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวจิรรัตน์แสงสว่าง จำเลยหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่63ท่านได้รับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 64 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่งพระโขนง คดีหมายเลขที่ผบอี 5887/2564/2565 บริษัทนิสสันลิสซิ่งประเทศไทยจำกัด โจทก์หรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายกฤษณะสิริ จำเลยหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน ผู้รับจำนองหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่64ท่านได้รับราคาเชิญยกบัตรครับ ไม่มีผู้สู้ราคางดการขายครับ
ลำดับ 65 ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า 150,000 บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขแดงที่ผบอี 665/2564 บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด ผู้สวมสิทธิ์แทนโจทก์หรือผู้แทนการขายบัตรสีเหลืองหมายเลข 0023 ค่ะ นายยศพล วงเอื้อเวช จำเลยที่ 1 หรือผู้แทนการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวสุภัตตา วงบุญ จำเลยที่ 2 หรือผู้แทนการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่65ท่านได้รับราคาเชิญยกบัตรครับ0859รับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ 34826 ตำบลคลองขนุน อำเภอสายไหม เนื้อที่ตามโฉนด 19.8 ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งที่จะขายด้วยคือทาวน์เฮาส์2ชั้นเลขทะเบียนที่ 22/67 เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
บัตรหมายเลข0859ยืนยันการราคาเชิญยกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการราคานะครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ0003 0023ให้ราคาเพิ่มครับ0859ให้ราคาเพิ่มครับ0023ให้ราคาเพิ่มครับ0859ให้ราคาเพิ่มครับ0023ถึงราคาครับ บัตรหมายเลข0023เสนอราคาที่ 2,020,000 บาทนะครับ 2,030,000 บาทนะครับยืนยันการเสนอราคายกบัตรอีกครั้งครับยืนยันการเสนอราคานะครับมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 2,030,000 บาท1 2,030,000 บาท1 2,030,000 บาท1 2,030,000 บาท2 2,030,000 บาท2 2,030,000 บาท2ขณะนี้ใครผู้ถือบัตรหมายเลข0023นะครับ 2,030,000 บาทมีท่านใดราคาเพิ่มไหมครับ 2,030,000 บาท3เจ้าพนักงานบังคับคดีเข้าไม้ขายหมายเลข0023นะครับ 2,030,000 บาทในวันนี้เชิญท่านสัญญาครับ